ในช่วงอร่อยห้าบาทของเราวันนี้นะครับผมเอกวิชัยนะครับคู่แข่งชาคริตนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับร้านอาหารที่ดูดีมีสไตล์นะครับเหมาะกับลมหนาวแบบนี้โดยเฉพาะชื่อร้านนะครับเป็นมงคลมากๆเลยนะครับนั่นก็คือร้านโชคดีติ่มซำนะครับนี่ซึ่งตอนนี้นะครับก็กระจายความอร่อยไปหลายสาขาทั่วกรุงเทพแล้วนะครับเสียงเล่าลือถึงความอร่อยเนี่ยมีดังมาอื้ออึงทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่านะครับแล้วช่วงท้ายรายการเนี่ยนะเราจะขอชวนเจ้าของร้านเนี่ยมาร่วมสนุกนะครับในช่วงอร่อยห้าบาทของเราด้วยแต่ตอนนี้เราไปพบกับเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าครับไปครับ
Keeps a brother in a protection. But maybe pressure will make Joanna see how everybody could live as one.
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนะครับก็อยู่กับผู้จัดการร้านโชคดีติ่มซำสาขาลาดพร้าวแล้วนะครับสวัสดีครับประวัติความเป็นมาของทางร้านโชคดีติ่มซำเนี่ยเป็นมายังไงครับคุณฐานันครับ
สวัสดีครับ ครับแรกทีเดียวนะฮะร้านโชคดีติ่มซำของเราตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัดทองนะฮะเริ่มเปิดบริการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะฮะโดยปัจจุบันนี้ก็ขยายสาขาไป กว่า สิบเอ็ด แห่งทั่วกรุงเทพแล้วนะฮะ
จุดเด่นของทางร้านนะครับได้แก่อะไรบ้างครับคุณฐานันครับ
ก็ ร้านของเรานะฮะมีอาหารหลักอยู่สองประเภทด้วยกันนะฮะประเภทที่หนึ่งก็คือบักกุเตนะฮะเป็นซี่โครงหมูต้มเครื่องยาจีนนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกส่วนก็คือติ่มซำ
ครับ
ซึ่งในตัวติ่มซำเนี่ยร้านของเรามีให้เลือกกว่าหกสิบ หกสิบกว่าชนิดด้วยกัน
เอาแบบว่าที่เด่นๆนะครับที่ติ่มซำทั่วๆไปนี้ไม่มีเนี่ยทางร้านมีอะไรมั้งครับเพราะว่าตั้งเยอะแยะหกสิบกว่าชนิดเนี่ยครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นปลาหงสามตาหัวจุก
วิ
ปลาทองนะฮะ
ปลาทองเป็นยังไงครับ
อ่าเป็น แป้งฮะเก๋าห่อด้วยกุ้งนะฮะ
อ่าครับ
ซึ่งจุดเด่นของติ่มซำของเราจะอยู่ที่ความสดและความกรอบนะฮะเพราะเราเป็นติ่มซำนึ่งสดๆนะฮะ
อืม นี่ครับผมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับเขาเรียกว่าบักกุเตใช่ไหมครับมันเป็นยังไงครับบักกุเตเนี่ยครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วบักกุเตนี่เป็นอาหารที่นิยมทานกันมากในภาคใต้ของประเทศไทยแล้วก็สิงคโปร์มาเลเซียนะฮะ
ครับ
บักกุเตก็คือซี่โครงหมูต้มเครื่องยาจีนนะฮะซึ่งของเราเนี่ยจะผสมยาจีนกว่า สิบห้า ชนิดด้วยกันจุดเด่นของบักกุเตของเราก็คือรสชาติที่กลมกล่อมของยาทั้ง
ครับ
สิบห้า ชนิดนี่นะฮะ
มาแล้วนะครับเมื่อมาอยู่ตรงหน้านี่แล้วนะครับ ตัวกับผมชาคริตเองครับก็อยากจะขอลองชิมนิดนึงนะครับเริ่มจากที่คลาสสิกคลาสสิกหน่อยเลยนะครับขนมจีบนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับสามตา
แป้งฮะเก๋านะห่อด้วยหมูสับและกุ้งทรงเครื่องนะฮะ
สามตานี่ยอดเยี่ยมมากนะครับพระเจ้าซอส
นี่เป็น เอ่อเห็ดหูหนูขาวแล้วก็แต้มด้วยกุ้งนะฮะ
แล้วก็ต่อไปนี่นะครับบักกุเตครับเป็นซี่โครงหมูนะครับ
ไปเลยครับ
ตุ๋นด้วยยาจีน
ฮะ
กว่าสิบห้าชนิดนะครับ อื้อหือซี่โครงหมูก็นุ่มมากนะครับเนื้อหมูเขานุ่มมากตอนนี้เราจะลองชิม น้ำของบักเต๋ดูครับ
น้ำซุปนะ
หวานด้วยนะครับแล้วมันออกเหมือนมีสมุนไพรอะไรอยู่ในนั้นด้วยครับ
ใช่ครับ
อร่อยอร่อยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากทราบสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านโชคดีติ่มซำนะครับคุณมานะ
ครับ วัตถุดิบที่เราสรรหาแล้วก็คัดเลือกมาทำเป็นอาหารให้ลูกค้าของเราเนี่ยจะต้องมีความสดและได้มาตรฐานนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารทุกอย่างที่ออกมาจากร้านเราเนี่ยเรื่องของความสดเนี่ยความอร่อยนี่เกินครึ่งแล้วครับ
จะชวนคุณฐานันนะครับมาร่วมสนุกกับเรานะครับในช่วงอร่อยห้าบาทนะครับคุณฐานัน
ครับ
ยังไงครับยินดีไหมครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับ
สักกี่ใบดีครับ
สองร้อยฮะท่านผู้ชมนะฮะสามารถนำคูปองที่ร่วมสนุกจากทางรายการนะฮะ
นี่ครับ
นำมาแลกเป็นอาหารก็คือติ่มซำห้าเข่งแล้วก็บักกุเตหนึ่งหม้อนะฮะ
ติ่มซำห้าเข่งกับผักกุเต๋หนึ่งหม้อนะครับในราคาเพียง
ห้าบาทครับ
ห้าบาทเท่านั้นนะครับแล้วได้กี่สาขาครับ
ที่สาขาลาดพร้าวนะฮะและก็สาขารัชดาท่าพระนะครับสองสาขานะครับ
รีบโทรกันเข้ามานะครับภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับเบอร์โทรศัพท์นี่อยู่ข้างล่างนี้แล้วนะครับยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณฐานันมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ เอ่อก่อนอื่นขอผมขอเริ่มที่ประวัติความเป็นมาของเรานะฮะเอ่อร้านโชคดีติ่มซำของเรานะครับแรกทีเดียวเนี่ยกำเนิดที่สาขาถนนบรรทัดทองนะฮะหรือจุฬาซอยสิบสองนะครับโดยคุณจิรภพศิลปภาธรรม ด้วยแนวคิดที่ว่าเป็นติ่มซำรูปแบบใหม่นะฮะเป็นเจ้าแรกในกรุงเทพมหานคร นั่นคือติ่มซำนึ่งสดๆพร้อมด้วยบักกุเตรสชาติที่กลมกล่อมจากแนวคิดดังกล่าวนะครับปรากฏว่ามีผลตอบรับในทางที่ดีอย่างมากนะฮะและลูกค้าที่มีโอกาสได้แวะมาทานที่ร้านนะครับมีการบอกต่อกันอย่างกว้างขวางทั่วทุกสารทิศถึงความสดและอร่อยที่ไม่เหมือนใครของร้านโชคดีติ่มซำของเรานะฮะ จุดเด่นของร้านโชคดีติ่มซำของเรานะฮะก็คือเรื่องของติ่มซำ specialist นะฮะก็คือส่วนของเมนูรายการติ่มซำที่มีให้เลือกกว่า ห้าสิบ กว่าชนิด ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ semi self service นะครับ การบริการกึ่งบริการตนเอง ซึ่งลูกค้ามีส่วนร่วมในการเลือกรับประทานอาหารได้ด้วยตัวเองนะครับ ที่เคาน์เตอร์เลือกติ่มซำนะฮะแล้วก็เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบักกุเตนะฮะคืออาหารบำรุงสุขภาพก็คือซี่โครงหมูต้มเครื่องยาจีนนะฮะซึ่งนิยมรับประทานกันมากในสิงคโปร์มาเลเซียและทางภาคใต้ของประเทศไทยกังฟูชานะฮะนอกเหนือจากติ่มซำแล้วก็บักกุเตที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นแล้วเนี่ย ในร้านเราก็มีมุมกังฟูชาไว้คอยบริการเสริมเป็นพิเศษเพื่อท่านลูกค้าโดยเฉพาะนะฮะกังฟูชาการดื่มและการชงชาด้วยวิธีกังฟูนะฮะซึ่งในส่วนนี้สามารถเพิ่มรสชาติในการรับประทานติ่มซำในร้านโชคดีติ่มซำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือความสดความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร เนื่องจากของเราเป็นติ่มซำนึ่งสดๆแล้วมีระดับราคาถูกเพียงแค่เข่งละสิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะในส่วนคุณสมบัติของผู้ขอสิทธิ์ในการทำธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะหนึ่งก็คือต้องมีความพร้อมมีความหนักแน่นทั้งเงินทุนและจิตใจนะครับแล้วก็มีใจรักในเรื่องของด้านการบริการนะครับแล้วก็ยินดีปฏิบัติตามเงื่อนไขตามที่แฟรนไชส์ซอร์หรือทางบริษัทโชคดีติ่มซำได้ระบุเอาไว้นะฮะส่วนสิทธิประโยชน์ที่แฟรนไชส์ซีจะได้รับนะครับก็มีในส่วนของสิทธิ์ในการใช้ชื่อและโลโก้โชคดีติ่มซำตลอดอายุสัญญา ห้า ปี ให้การช่วยเหลือในการออกแบบและตกแต่งร้านนะครับช่วยเหลือในการจัดหาวัตถุดิบรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆสิทธิ์ในการซื้อเครื่องปรุงและส่วนผสมจากทางร้านนะฮะให้การฝึกอบรมพนักงานแก่แฟรนไชส์ซีนะฮะแล้วก็ให้ยืมสูตรอาหาร ทั้งต้นทุนการบริหารร้านทั้งอาหารและเครื่องดื่มเป็นระยะเวลา ห้า ปี ปัจจุบันร้านโชคดีติ่มซำมีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขา นะครับในปัจจุบันนะฮะแล้วก็จะเพิ่มอีก สาม สาขาในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็น สิบสี่ สาขา ซึ่งอยู่ในกรุงเทพ สาม สาขาและ หนึ่ง สาขาที่ต่างจังหวัดนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในการร่วมลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ร้านโชคดีติ่มซำนะครับก็สามารถลองมาใช้บริการร้านโชคดีติ่มซำดูก่อนนะฮะทุกสาขาทั่วกรุงเทพไทยแล้วก็นครปฐมอีกหนึ่งที่นะฮะสำหรับมาง่ายที่สุดก็คือร้านโชคดีติ่มซำสาขาบรรทัดทองนะฮะอยู่ตั้งอยู่ที่จุฬาซอยสิบสองซอยหลังมาบุญครองนะฮะถนนบรรทัดทองนะครับ